ดีใจกับพี่น้องชาวนาด้วยนะครับ ที่โรงสีแถวๆขานุ เดี๋ยวมาดูราคา แต่เขาว่ามันขึ้นนะท่านผู้ชม มาดูกัน ปบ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 นิติไลครับ 5,500ครับนี่นะ โอ้
โอ้
ผมชื้น25ครับถ้า15ก็6,300รู้สึกว่าจะ ขยับมาประมาณ200ครับ
เสาไฟ
ก็
เฮ้ย
ใช้ได้ใช้ได้ยังดีนะ
ไปแล้ว
ที่สมัยผมไปเกี่ยวตอนนั้นราคาเต็มป้ายมันแค่
ก็น่างง
5,100นะครับ ตอนนี้มันขยับมา 5,300นะครับ แต่ว่าข้าวไอหอมมะลินะ ราคาโอเคนะครับ แพง ปีนี้ราคาดีครับข้าวสดก็ประมาณ13 บาท14 บาทนะครับเกียนก็10,000 กว่าบาทถ้าแห้งอาจจะ16,000เลยนะครับ โอ้แบบ ปีนี้ยินดีกับพี่น้องชาวอีสานครับ จัดล้อพายล้อเหล็กผมไปหลายคู่นะ <laughs> ขอบคุณนะครับที่มีตังกันมาอุดหนุนของกันครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็น่าจะขยับอีกนะ น่าจะขึ้นอีกนะครับ